บทที่ 440 ถ้าจะทำก็ทำให้ดีไปเลย 5. เกวียนเริ่มถูกลากไปข้างหน้าราวกับผูกติดอยู่กับม้าที่หางติดไฟพุ่งทะยานด้วยความเร็วสูงไปตามทางที่ขรุขระเกวียนกระเด้งขึ้นลงราวกับลูกบอลยางและด้วยการซ่อมแซมจากตระกูลถังเกวียนจึงสามารถทนทานต่อแรงกระแทกนี้ได้แต่ถึงแม้เกวียนจะทนทานได้แล้วคนเล่าจะทนได้อย่างไรชูมมยองจู่ๆก็ยื่นหน้าออกมาจากหลังเกวียนและตะโกนว่าไปช้าๆหน่อยข้าจะหลังหักแล้วนะเมื่อได้ยินดังนั้นโจกอนก็กัดฟันขณะที่ตะโกนว่าทำไมนายถึงบ่นไม่หยุดในเมื่อนายไม่ได้ออกแรงลากเกวียนด้วยซ้ำจะรีบร้อนไปไหนการเคลื่อนที่ช้าๆมันดีตรงไหนไม่สินายบอกว่านายจะตายอยู่แล้วตลอดทางไปตระกูลถังไม่ใช่เหรอเมื่อชูมมยองพูดอย่างนั้นโจกอนก็สายหน้าปัดไปตอนนี้การพูดคุยคงไม่ได้ผลแล้วชูมมยองตกใจกับท่าทีสบายๆของเขายุนจงที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาก็พยักหน้า ดูเหมือนทุกอย่างจะเบาลงนิดหน่อยทั้งสองคนยกเกวียนขึ้นก่อนจะวางมันลงบ้าไปแล้วใช่ไหมมีของอื่นเพิ่มเข้ามาแถมตอนนี้เรายังมีฝักดาบอีกแล้วมันจะเบาขนาดนี้ได้ยังไงใช่ไหมล่ะแต่มันก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆเมื่อเป็นเช่นนั้นสระแอฮยอนก็กล่าวอย่างสง่างามเขาเป็นคนลากเกวียนด้วยมือข้างเดียวท่านผู้มีพระคุณกำลังถกเถียงถึงความหมายที่แท้จริงของความคิดทุกสิ่งในโลกล้วนขึ้นอยู่กับเราเกวียนจะหนักถ้าเราคิดว่ามันหนักและจะเบาถ้าเราคิดว่ามันเบานี่คืออะไรนั่นทำตัวเหมือนนักต้มตุ๋นเลยสระแอฮยอนมองชุมมยองราวกับคำพูดของเขาทำให้เขาเจ็บปวดค่ะข้าเป็นพระท่านจะเรียกข้าเอาเอกสระอานักต้มตุ๋นได้อย่างไรท่านไม่ฟังเจ้าอาวาสแล้วหนีมานั่นเรียกว่าพระหรือนั่นแหละที่เรียกว่านักต้มตุ๋นครึ่งครึ่งกลางกลางใบหน้าของสระแอฮยอนดูเหมือนจะพังทลายลงจากคำดูถูกแต่เขาก็ไม่อาจปฏิเสธความจริงได้ทำไมท่านเจ้าอาวาสถึงส่งข้ามาท่านเจ้าอาวาสเมื่อเห็นสระแอฮยอนหน้าหงอยชูมมยองก็สายหัวไฉนพระรูปนี้ถึงได้ใจอ่อนขนาดนี้ขณะที่เขากำลังจะพูดอะไรบางอย่างเพิ่มเติมแพ้ไม้ไต่กู้กดอนที่ลากเกวียนมาโดยไม่พูดอะไรก็หันมายิ้มชูมมยองถ้าไม่มีอะไรทำก็อย่าพูดอะไรเลยหลับไปซะพวกเราจะพาเจ้าไปถึงที่หมายเองนายพูดชัดเจนแล้วว่าจะไม่พูดอะไรระหว่างทางกลับนายพูดสองอย่างที่แตกต่างกันด้วยปากเดียวกันหรือไง ในที่สุด ชูมยองก็นอนราบ ดูหงอยหงอย เอ๊ะ ข้าไม่รู้แล้ว ถ้าภาคลับไปเร็วๆก็ถือว่าดีพอแล้ว ด้วยสายตาที่มองท้องฟ้า เขายกขวดในมือขึ้นจรดริมฝีปาก จากนั้นแพ็กอาที่อยู่มุมหนึ่งก็กระโดดขึ้นมาหาเขา และเกาะติดเขา ชูมยองขมวดคิ้ว ทำอะไรน่ะ เอ๊ะ แต่ถึงแม้แพ็กอาจะถูกเขย่า เธอก็ยังคงไม่ยอมร่วงหล่นจากข้างกายเขา เธอกำลังเกาะติดเขาอย่างเอาเป็นเอาตาย ชูมยองถอนหายใจ และมองขึ้นไปบนท้องฟ้า คนอื่นคงไม่เข้าใจว่าทำไมตัวนาคตัวนี้ถึงมาเกาะติดเขา แต่ชุมยองรู้ดีว่าทำไม สัตว์วิญญาณโดยพื้นฐานแล้วคือสัตว์ที่รับเอาปราณจากธรรมชาติมาเป็นของตัวเอง กล่าวอีกในหนึ่ง ยิ่งปราณรอบตัวพวกมันบริสุทธิ์และแข็งแกร่งเท่าไหร่ พวกมันก็จะยิ่งแข็งแกร่ง และอยู่รอดได้นานขึ้นเท่านั้น เป็นที่ชัดเจนว่าตัวนาคตัวนี้หลงไหลในปราณจากร่างกายของชุมยอง พลังที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของชุมยองในตอนนี้อยู่ในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด สิ่งที่แม้แต่เซียนกระบี่เหมยดอกเหมยก็ไม่อาจมีได้ เขาเพิ่งทำให้ปราณของเขาบริสุทธิ์โดยไม่ได้คิดอะไรมาก สัตว์เหล่านี้ต้องใช้เวลาหลายปีในการรวบรวมปราณเพียงเล็กน้อยเช่นนี้ แล้วปราณของเขาไม่ใช่สิ่งที่บริสุทธิ์ที่สุดในบรรดาทั้งหมด หรือจากมุมมองของแพ็กอา ในขณะที่กรองผ่านน้ำโคลนในวัง เธอกลับมาพบกับน้ำที่สะอาดที่สุดในโลก ดังนั้นการที่ไม่ละสายตาจากชุมยองจึงไม่ใช่เรื่องแปลกนัก มันเป็นเรื่องธรรมชาติมากกว่าประหลาด และน่ารังเกียจด้วย เขาก็จับคอเสื้อของแพ็กอาแล้วโยนเธอไปที่มุม ในขณะเดียวกัน แพ็กอาก็ส่งเสียงร้องจี๊ดจี๊ดขณะที่เกาะติดชุมยองอีกครั้ง เมื่อเทียบกันแล้ว คนเกาะติดน้อยกว่า สัตว์เกาะติดมากกว่าชุมยองปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วยกแพ็กอาขึ้นวางไว้ที่หลังคอของเขา เขานอนบนเธอราวกับหมอนผ่อนคลายพลางมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ท้องฟ้าสีครามที่ไร้ขอบเขตทำให้จิตใจของเขาสงบลง อย่างไรก็ตามมันก็ถูกจัดเรียงไว้แล้ว ยังไม่พอชุมยองพึมพำ หัวซานในอดีตแข็งแกร่งกว่าหัวซานในปัจจุบันหลายเท่าตัวอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่แม้กระทั่งหัวซานเช่นนั้นก็ยังไร้หนทางในการต่อสู้ที่เผาผลาญที่ราบตอนกลางทั้งหมด สงครามกับพรรคปีศาจไม่ใช่สิ่งที่สำนักเดียวจะจัดการได้ ถึงแม้หัวซานในปัจจุบันจะแข็งแกร่งขึ้นหลายเท่ากว่าในอดีต แต่มันก็ไม่อาจแก้ไขทุกสิ่งได้โดยลำพัง เราต้องการอีก1-2 อย่าง อย่างแรกคืออำนาจ เงิน และอีกอย่างชุมยองเงยหน้าขึ้น และมองไปยังหงแดกวังที่นั่งอยู่ด้านหนึ่งของเกวียน ชายผู้นั้นไม่มีประโยชน์ในการลากเกวียน เขาจึงตัดสินใจแค่นั่งอยู่ด้านหลัง เอ๊ะ มีอะไร หรือฮงแดกวังถามอย่างไร้เดียงสา ชูมยองสายหัว ขอทานที่เขารู้จักในอดีตกับคนที่เขากำลังมองอยู่ตอนนี้แตกต่างกัน แต่เขาก็ยังคงอยากถาม ฮ่าฮ่าเพราะขอทานที่ข้ารู้จักสมัยนั้นเป็นผู้เฒ่าไง คงเป็นเรื่องไม่สมเหตุสมผลที่จะขอให้ชายผู้นี้ ซึ่งเป็นเพียงหัวหน้าสาขา ให้มีข้อมูลระดับสูง แต่ก็อย่างที่เห็น เจ้านี่กินเนื้อนะ เอ๊ะ ท่านหมายถึงตัวนาค หรือ ชูมยองขี้เกียจที่จะตอบอย่างถูกต้อง เขาจึงพยักหน้าเท่านั้น ท่านขอทาน ขอรับ เทพมังกรแห่งหัวซาน ฮงแดกวังกดหน้าอกของเขา ดูภาคภูมิใจ ถามคำถามอะไรก็ได้ที่ท่านมีเลย ข้าไม่ใช่แหล่งข้อมูลของหัวซานหรอก หรือมันคงเละเทะน่าดู ชูมยองมองชายผู้นั้น และกล่าวว่า ด้วยเหตุนี้แหละ ท่านขอทาน บอกมาเลย ท่านผู้นี้ ท่านเป็นสายลำดับที่7ใช่ไหม ถูกต้อง และในวัยนี้ ก็ไม่มีคนในสายลำดับที่7มากนัก นั่นไม่ได้หมายความว่าข้ามีความสามารถ หรือ พอแล้ว ท่านจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะถูกนับรวมอยู่ในสายลำดับที่8 สายลำดับที่8 ใช่ นั่นดีกว่าเยอะ ฮงแดกวังหัวเราะออกมาอย่างเหลือเชื่อ ราวกับว่ากำลังฟังแต่เรื่องเหลวไหล เทพมังกรแห่งหัวซาน เจ้าไม่รู้เรื่องนั้นมากนักเพราะเจ้ายังเด็ก ข้าก็ตั้งเป้าจะเป็นหัวหน้าสาขาระดับนั้นเช่นกัน แต่ไม่เคยมีครั้งไหนในประวัติศาสตร์พักยาจกที่ข้าได้ยินว่าหัวหน้าสาขาได้เป็นตำแหน่งนั้น ไม่เคยเลย แม้ตั้งแต่ที่ข้าเป็นหัวหน้าสาขา ถ้าอย่างนั้นแล้วสายลำดับที่9ละ พวกนั้นคืออดีตผู้อาวุโส และผู้นำ อ้อ ถ้าอย่างนั้นอดีตผู้อาวุโสก็อยู่ในสายลำดับที่9สินะ จริงสิ ข้าไม่เคยสนใจเรื่องแบบนี้เลย จริงสิ ตราบใดที่ท่านผู้นำยังไม่ตัดสินใจเลือกคนอื่น หรือมีคนอื่นก้าวลงจากตำแหน่ง ชูมยองเกาคางตัวเอง ผู้นำดูแลพักยาจก ซึ่งมีผู้สืบทอดที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ว่าแต่เจ้าไม่ได้บอกว่าเจ้าเป็นหนึ่งในผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้สืบทอดหรอกเหรอ แฮม มันออกจะน่าอายเล็กน้อยที่จะพูดออกไปเอง แต่ก็เป็นเรื่องจริง พักยาจกมาเป็นแบบนี้ได้ยังไงนะ เจ้าพูดอะไรเหรอ เปล่า ไม่มีอะไร ชูมยองถอนหายใจ เอาจริงเอาจริงแล้ว นี่ไม่ใช่ความผิดของคุณท่านหรอก ฮงแดกวังเป็นหัวหน้าสาขา เมื่อพิจารณาถึงอิทธิพลเพียงน้อยนิดที่สาขาหนึ่งมีต่อโลกภายนอก ย่อมไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะถูกจำกัดด้วยสิ่งที่หัวหน้าสาขาของมณฑลเล็กๆคนหนึ่งทำได้ เนื่องจากหัวซานอยู่ตรงหน้าเขาพอดี เขาอาจมีข้อมูลมากกว่าหัวหน้าสาขาทั่วไป แต่หัวหน้าสาขาก็ยังคงเป็นหัวหน้าสาขาอยู่ดี ท้ายที่สุดแล้ว หมายความว่าเพื่อให้ฮงแดกวังมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากขึ้น เขาจะต้องได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้น จะเป็นการเลื่อนตำแหน่งที่ดีหากเขาได้เป็นผู้ดูแลสาขาที่กำกับดูแลหัวหน้าสาขา ยิ่งไปกว่านั้น หากเขาสามารถกลายเป็นผู้สมัครที่แข็งแกร่งสำหรับตำแหน่งผู้สืบทอด ปัญหาคือ นั่นเป็นทางเลือกที่ดี หรือเปล่า นี่จะไม่เหมือนกับการถอนรากถอนโคนต้นไม้ตระกูลที่กำลังเติบโตของคนอื่น เพื่อนำไปโยนทิ้งลงเหวหรอก หรือจะดีเหรือถ้าชายคนนี้ได้เป็นผู้นำพรรบยาจก ทำไมเจ้าถึงมองข้าแบบนั้น เปล่า ไม่มีอะไร ชูมมยองเพียงเงยหน้ามองท้องฟ้าแทนที่จะตอบ ข้าควรคิดเรื่องนี้อีกสักหน่อย แน่นอนว่าพรรคยาจกเป็นหนึ่งใน9พรรคใหญ่หนึ่งพันธมิตร และสมควรที่จะอยู่ในตำแหน่งนั้น แต่เป็นครั้งแรกที่ชูมมยองรู้สึกเสียใจเล็กน้อย อาจเป็นเพราะเขาคิดว่าชายคนนี้เหมาะที่จะเป็นหัวหน้าสาขาทั่วไปมากกว่าโอ้ เจ้ามีมโนธรรมแล้ว หรือ ขวาข้ายังไม่ได้เรียกเจ้าเลย ทำไมถึงโผล่มา ฮงแดกวังมองชูมมยองที่จู่ๆก็ตะโกนขึ้นมา เจ้าเป็นอะไรไปกระทันหันแบบนี้ เปล่า ไม่มีอะไรหรอก วันนี้เจ้าทำตัวแปลกๆนะ จริงด้วย ให้ตายสิ ชูมมยองถอนหายใจเฮือกใหญ่ ตอนนี้กลับหัวซานแล้วค่อยคิดก็แล้วกัน ไม่ว่าเขาจะใช้สมองคิดมามากแค่ไหนในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ปัญหาเรื่องข้อมูลนี้ก็ทำให้สมองเขาตื้อไปหมด เขาคิดว่าแม้แต่เหล่าซายองของเขาก็คงไม่สามารถช่วยคลายอาการตื้อในใจเขาได้ และคงจะดีกว่าหากได้พักผ่อนโดยไม่ต้องคิดอะไรจนกว่าจะกลับถึงหัวซาน แต่เกวียนไม่ยอมให้เขาทำเช่นนั้นเสียด้วยซ้ำ ทำไมมันถึงได้โคลงเคลงอีกแล้ว เขาตะโกนออกมาด้วยความหงุดหงิด แต่คำตอบที่เขาได้รับกลับมาคือ เรากำลังเข้าสู่เส้นทางภูเขา เราจะเคลื่อนที่โดยไม่หยุดพัก ดังนั้นจงจับให้แน่นไว้ แม้ว่าเจ้าจะรำคาญก็ตามอ้อ ใช่แล้ว จริงด้วย ชูมมยองครางหือ และเอาขวดใส่ปาก แต่กลับกลายเป็นว่ามันดีมาก พวกเขากำลังวิ่งขึ้นเนินราวกับเป็นทางราบ เปล่าสิ ราวกับเป็นทางลง ตอนนี้พวกเขาดูเหมือนจะอยู่ในระดับที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นม้าคนที่เหนือกว่าม้าคนธรรมดา ข้าคิดว่าการก้าวไปอีกขั้นคงจะดี เนื่องจากยังมีเวลาเหลือ ชูมมยองจึงเริ่มคิดถึงวิธีการฝึกฝนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับเหล่าซายองของเขา ชูมมยองเงยหน้าขึ้น สัมผัสได้ ขณะที่เขากำลังจะลุกขึ้นบางสิ่งก็หมุนควางและลอยมาจากเนินเขาข้างหน้าพวกเขาพร้อมเสียงดังสนั่นเกวียนที่กำลังวิ่งอยู่ก็หยุดกระทันหันไม่สามารถต้านทานแรงที่มันหยุดได้เกวียนจึงเด้งขึ้นและตกลงกระแทกพื้นราวกับถูกโยนชูมมยองก็กระเด็นไปพร้อมกับเกวียนและกระโดดไปข้างหน้าดาบขนาดมหึมาเล่มหนึ่งปักอยู่บนพื้นดินตรงหน้าพวกเขาพอดีนี่มันอะไรกันอีกแล้วไม่ว่าใครจะคิดบวกกับดาบที่อยู่หน้าเกวียนมากแค่ไหนก็ตามก็ยากที่จะคิดว่ามันมีความตั้งใจดีพวกเขาได้ยินเสียงแหวกอากาศดังขึ้นต่อเนื่องจากนั้นอาวุธขนาดใหญ่ก็เริ่มแทงทะลุด้านข้างของเกวียนในชั่วพริบตาอาวุธที่ดูหนักอึ้งก็ปิดกั้นเกวียนไว้ทุกด้านชูมุมยองถอนหายใจไม่นะพวกนี้อยากตายจริงๆเหรอทำไมถึงโยนอาวุธทิ้งกันแบบนี้พวกมันจะสำนึกได้เมื่ออาวุธพวกนี้ปักเข้าหัวแล้วงันหรือขณะที่ชูมุมยองกำลังจะเสียสติแพ็กชอนก็แทรกขึ้นชูมุมยองนี่ไม่ปกติเลยพลังที่อาวุธเหล่านี้มีตอนร่วงลงมาไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยข้าเห็นแล้วชูมุมยองผ่อนคลายลำคอไม่นานนักกลุ่มคนก็เริ่มปรากฏตัวออกมาจากต้นไม้ทางซ้ายและขวาของพวกเขาเมื่อเห็นดังนั้นชูมุมยองก็กล่าวว่าดูเหมือนจะมีโจรนับสิบคนแม้กระทั่งใช้ปลายนิ้วเท้าของข้าก็แต่ขณะที่เขากำลังพูดเขาก็เงียบเสียงลงและหันศีรษะเขายกมือเกาท้ายทอยด้วยสีหน้ากระอักกระอ่วนเล็กน้อยข้าพูดว่าเท่าไหร่นะ ข้าขอแก้ตัวเลขหน่อย100 คนเปล่าสิ150 คนเปล่า200 คนได้ยินดังนั้นปากของแพ็กชอนก็ขมวดมุ่นทำไมตัวเลขถึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ไอ้เวรอะเปล่าพวกมันยังออกมาจากด้านหลังภูเขานั่นเรื่อยๆทำไมคนถึงออกมาเรื่อยๆแบบนี้เหล่าโจรเริ่มกรูออกมาจากต้นไม้ราวกับฝูงมดจนถึงขั้นที่พวกเขาอดสงสัยไม่ได้ว่าคนจำนวนมากขนาดนี้ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนผู้ที่ออกมาได้ล้อมเกวียนไว้ไม่ให้ศิษย์หัวซานเคลื่อนไหวใดๆได้เมื่อรวมกับผู้ที่ยังไม่ออกมาจากพุ่มไม้จำนวนดูเหมือนจะมากกว่า 1,000 คนชูมุมยองหัวเราะฮือฮือเห็นได้ชัดว่าเมื่อไม่กี่วินาทีที่ผ่านมาไม่มีใครอยู่ในระยะ100 ฟุตเลยการที่ระยะทางขนาดนั้นถูกครอบคลุมได้หมายความว่าพวกมันพุ่งเข้ามาพร้อมกันในคราวเดียวนั่นหมายความว่านี่คือกับดักที่ถูกวางไว้แล้วแน่นอนว่ามันอาจเป็นเพราะพวกเขาไม่ได้ระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยก็ได้เราจะทำยังไงกันดีศิษย์วาซานมองย้อนกลับไปที่ชะงมยองด้วยแววตาตกตะลึงเพราะจำนวนคู่ต่อสู้ที่มากมายนั้นน่าท้อใจ อย่างไรก็ตามสีหน้าของชะงมยองกลับฉายแววไม่พอใจขณะที่เขากล่าวว่าจะทำยังไงดีอะไรกันศิษย์วาซานไม่เคยล่าถอยขณะที่ชะงมยองตะโกนอย่างมั่นใจศิษย์วาซานทุกคนก็กัดริมฝีปากมาสู้พวกมันจะต้องเป็นพวกโจรทุกคนเต็มเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้อันแรงกล้าและชะงมยองจ้องมองไปที่พวกโจรพร้อมกับตะโกนว่ายืนผายอกอย่างมั่นใจอยู่ตรงนั้นเขาก็ดูสง่างามใช้เสียงของเขาเป็นสัญญาณศิษย์วาซานก็ชักดาบพร้อมกันด้วยแรงที่พุ่งทะยานไปข้างหน้าเสียงคำรามกึกก้องก็ดังก้องอยู่ในหูของพวกเขาเดี๋ยวมาคุยกันความเงียบนั้นชั่วขณะหนึ่งผ่านไปทำให้เหล่าศิษย์หันกลับมามองด้วยความไม่เชื่อชะงมยองที่ยืนอยู่อย่างสงบกล่าวว่าแบบผู้มีการศึกษาจากนั้นเขาก็มองไปยังเหล่าซายองของเขาราวกับว่าเขาจัดการปัญหาได้แล้วเขาก็ถามพวกเขาอย่างมั่นใจว่าอะไรกันทำไมถึงมองมาที่ข้าคนเราต้องมีชีวิตรอดถึงจะคุยกันได้